และคาถาบทนี้เป็นบทสั้นๆ นะครับ แต่แม้ว่าจะเป็นบทสั้นๆ แต่ก็มีพลานุภาพมากนะครับ บทนี้เป็นบทมนต์เรียกจิตนะครับ เขาเรียกว่าบทเรียกจิตนะครับ ให้แต่งเครื่องบูชาครู ก็คือคายขันธ์ห้า เงิน 1 บาทนะครับ แล้วก็เหล้ากล้องไข่หน่วยซวยสี่นะครับ ในการยกครูก็ให้ยกวันอังคาร บทมนต์มีอยู่ว่า โอม สโรสรัง คะโรคะรัง คะระติมิโม คะโคคะคัง นะครับ เวลาใช้นี่ท่านให้เสกสามจบนะครับ สวดสามจบก่อนนอนนะครับ สวดสามจบก่อนนอน ให้เขียนชื่อคนที่เราต้องการเรียกจิตนั้น ไว้ในกระดาษนะครับ เขียนชื่อลงกระดาษแล้วก็ทับไว้ใต้หมอนนะครับ ทับไว้ใต้หมอน จากนั้นเราก็สวดบทนี้สามจบนะครับ เป่าลงที่หมอน แล้วก็นอนทับนะครับ 3 วัน 7 วันเขามาหาเราเนี่ยครับ 3 วัน 7 วันเขาก็มาหาเราแลนะ